ผมนาย Wichit Dittaprasop ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ กลุ่มลุ่มน้ำตะวันตก ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีท่านสสสุรทินพิจารณ์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการกลุ่มลุ่มน้ำตะวันตก สภาผู้แทนราษฎร ที่ผ่านมาคณะอนุกรรมาธิการ กลุ่มลุ่มน้ำตะวันตก มีการประชุมคณะอนุกรรมาธิการอย่างต่อเนื่อง และได้มีการลงพื้นที่สำรวจ พื้นที่แหล่งน้ำทั้งสี่จังหวัด วันนี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้จัดทำรายงาน ศึกษา แนวทาง ในการบริหารจัดการ กลุ่มลุ่มน้ำ ตะวันตก เรียบร้อยแล้ว เพื่อนำเสนอประธาน คณะอนุกรรมาธิการ ท่านสสสุรทินพิจารณ์ เพื่อพิจารณาในการลงนาม ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญท่านสสสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปไตยใหม่